นะ
สวัสดีครับเราวันนี้เราอยู่สวนคุณลุงไพฑูรย์วานิชศรีนะครับ นี่เรามา กินทุเรียนนะครับ ทุเรียนช่วงนี้ออกเยอะยังครับคุณลุง
เพิ่งเริ่มครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มนะครับ
เพิ่งเริ่มครับ
แล้วเขาแล้วเขาจะเยอะเมื่อไหร่อะครับพี่
ประมาณสักสิบเมษาจนถึงสิ้นมิถุนาครับ
พี่บัง อืมที่สวนไพฑูรย์นี่เราขายเป็นหัวป่ะครับ
ขายเป็นบุฟเฟ่ต์รายหัวฮะ
เท่าไหร่ครับพี่
หัวละสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ
แล้วอยากซื้อกลับก็ได้
เอาขายเป็นกิโลเหมือนกันแต่ราคาก็เดี๋ยวดูวันที่เปิดสวนอีกทีนึง
ใช่ ใช่ราคาก็ตามสภาพตลาดเนาะ
อืม นี่ครับ
ครับอันนี้
นี่ครับอันนี้คือ
ฮะทุเรียน
อันนี้ทุเรียนชะนี
อันนี้พันชนีอันนี้หมอนทอง
อ่า ครับอันนี้เรามากินชะนีกันก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูเนื้อก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยผ่าหมอนทองอีก
ครับ ครับ อันนี้เป็นชะนี
นี่โอ้ยครับ
อันนี้ชะนี
อืม ตอนนี้หน้าสวนก็คือเรายังราคาสูงอยู่เพราะว่าเพิ่งออกต้นฤดู
ครับยังราคาสูงเพราะเนาะยังถือว่ายังน้อยอยู่
ครับแล้วมาสวนนี้มีผลไม้อะไรบ้างครับ
ก็มีทุเรียนมังคุดเงาะลองกองหรือสละฮะให้ทานสี่อย่าง
อืม อืม กินอ่ามีจำกัดเวลาไหมครับ
ไม่ไม่ฮะ
ทานได้เรื่อยๆ
ใช่
ทานแล้วก็ซื้อกลับได้ด้วยอ๋อ
ตามสบาย
ดีนะครับ จับจับจับเปลือกไว้ อ่าจับไว้เฉยเข้าแค่มืออ่า